คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องด้วยครับเด้อมื้อนี้ แม่ย่าจำปาโอ้ยทางพี่น้อง มารอบนึงแล้วเอารถใหญ่มาประกาศลงเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ เอาโอ้ทางทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลงยางบ่
ตกกันแทนาวันนี้ละเจ้า ตกกันแทนาวันนี้ละ
ให้ลงยางบ่ให้ลงยางบ่
ไป
เอาพอไปได้ครับมอเตอร์ไซค์ครับเบิ่งทางครับพี่น้อง
เฮ้ย
ไปได้บ่
ขี่ลุยได้แล้ว
น้ำน้ำท่วมบ่
นะ
ตรงนั้นมีน้ำบ่
น้ำท่วมมั้ยนี่
บ่น่าสิท่วม
บ่ท่วมไป
ไปเลยลุยเลยไม่ท่วมเออตรงนี้น้ำไม่ท่วมปกติน้ำท่วมนะครับเด้อ
ลุย ฮึบฮึบ
แต่ว่าปีนี้มันแรงเนี่ย ฝนหัวแต่ตกมาหน่อยหนึ่ง เอาไปพี่น้องลุยเลยลุยเลยถึงแล้วครับถึงแล้ว ดอน ปู่ย่าจำปานี่ครับถ้าผู้ใดเคยรับชมคลิปนะครับก็สิจำได้นะครับ
มาแล้ว
ปู่ย่าเพิ่นอยู่ทางไหนผมละเด้ออาจสิหกแน่จักหน่อยครับช่วงนี้ เพราะว่ามัน ฝนตกมาหญ้าก็เขียวขึ้นจักหน่อยเอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับ มื้อนี้เฮาสิได้ตัวเลขตัวใดจังใดแน่นะครับนี่เด้อครับเป็นโน้นอยู่กลางทุ่งกลาง กลางป่าเลยเนาะครับเนาะก็ท่านที่เคยติดตามรับชมอยู่ก็น่าที่จำได้นะครับ ศาลปู่ย่าจำปาแห่งนี้นะครับแต่ก่อนนี่เพิ่นบ่มีศาลหรอกครับก็ย้อนเพิ่นได้โชคนะครับได้โชค ได้เป็นล้านนะครับผู้ที่เพิ่นถือ นะครับผู้ที่เพิ่นถือเพิ่นก็เลยซื้อ ศาลนะครับแล้วก็ ผู้ที่ถือ หลายๆคนนะครับก็เอา ชุดเอาอีหยังมาถวายนะครับซึ่ง ศาล ปู่ย่าจำปาหม่องนี้นะครับเพิ่นให้โชคมาตลอดงวดที่แล้ว เฮาเดินทางมาเฮาก็ได้นะหลอดเดียวเห็นหลอดเดียว หลอดนี้ก็ได้หรอกเนาะ
งวดนี้ให้โชคให้ลาภทั้งสองตัวทั้งสามตัวอีกนะครับ ส่วนมากเพิ่นจะมานะครับ เป็นไงปักได้บ่ ไว้สัน เป็นไง
ไอ้พองพองเป็นคนจุด บ่าวอีสานทิดแก่นเป็นคน ทำพิธีแล้ว
ขอให้ ธูปนี่ออกมาตรงรางวัล ที่หนึ่งเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อพ่อปู่แม่ย่า ครับสองตัวตรงสามตัวตรงเลยนะครับ อย่าผิดอย่าเพี้ยนเด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สาธุสาธุสาธุขอให้โชคให้มันขอให้ออกมาตรงถึงวันที่หนึ่งสามตัวสองตัวเด้อพ่อปู่แม่ย่าสาธุ
ปักด้านไหนๆตึบ
นี่ปะ
ทั้งนอกแข็งแข็ง โอเค
อันนี้ปะ
ได้แม่น
อันนี้นะ เอา นะครับผมเดี๋ยวมาเล่าลุ้นกันนะครับกับเลขธูป
เอาครับ สบัดนี้มา รุ่นเลขธูป ตัวที่หนึ่งมาแล้วครับ
ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาส่องอยู่ที่กระจกนะครับผม
เลขหนึ่ง
อ่ะนะครับผมทุกท่านนะครับ
พี่น้อง ตัวเลขมาแล้วเลขหนึ่ง
ครับเตรียม
เลขหนึ่ง
เบิ้งดีๆเลยครับพี่น้องนะครับ
อย่างชัดเลยครับ
เป็นกระจกพิเศษเป็นกระจกอยู่อยู่ในศาลนะครับผม
หนึ่ง ส่วนตัวที่สองสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวเรารอรุ่นไปน้ำกันครับ
อยู่ในศาลอยู่ในศาลปู่ย่านะครับ นะครับอาจจะมืดหน่อยนึงนะครับเนาะนะครับอาจจะมืดหน่อยนึง
โผล่หัวขึ้นมานี่น่าจะเป็นสอง
นะขออนุญาตเด้อปู่ย่า
นะครับ คล้ายๆเลขสองแล้ว เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันครับผม
ขอให้เปิดให้แจ้งให้เด้อในงวดนี้นะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ นะครับเนาะ พี่น้อง รอสักครู่นะครับผมแจ้งมา
ครับช่วงที่เฮารอเลขธูปนะครับ
แจ้ง นะครับ
ตัวที่สองนะครับ แอดจะพาเดินเบิง ยางเบิงนะครับรอบๆศาลนี่ครับผู้เพิ่น โชคดีเพิ่นก็ได้นำชุดน้ำเอียงมาถวายนะครับ
เปิดไฟก่อนครับพี่น้องเห็นไหมครับ
ศาลแห่งนี้นะครับแต่ก่อนบ่มีศาลนะครับจะมีแต่ ต้นจำปานะครับเป็นต้นจำปานะครับ
เออขอบคุณมียา
มันอยู่ใกล้ๆบ้านแอดนี่แหละครับ
นะครับ
แอดเกิดมาก็เห็นเลยนะครับกับบ่ฮู้ว่าอายุ
นะครับพี่น้องพาทุกท่านมาซองนะครับ นะครับกระจกพิเศษนะครับอยู่ในศาล
ต้นจำปานี่จักปีนะครับ
ของปู่เมญานะครับ
ก็ เพิ่นมีโชคนะครับเพิ่นก็เลยได้มาตั้งศาลอยู่หม่องนี้นะครับ
ขออนุญาตเปิดไฟซองนะครับเนาะ
ผู้ที่มีโชคเพิ่นได้มาตั้งศาล
ถ้าท่านใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกมาเด้อนะครับพี่น้องบอกนะครับบอกมานะครับว่าเห็นตัวใด
นะครับ เพิ่นได้มาตั้งศาล
ครับตัวนี้
นี่ครับต้นจำปาตัวนี้
ได้ซองนะครับอยู่ที่
แต่โดนแล้วนะครับ
พิเศษนะครับปู่ย่า
แอดมินเกิดมาก็เห็นเลยนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้ง
ครับเห็นเป็นตัวใด
นะครับ สิมีสองกิ่งนะครับกิ่งไงนี่สิมีอยู่สองกิ่งอันนี้กิ่งกิ่งน้อยนะครับกิ่งที่แยกออกมาจากกิ่งไงนี่ครับ
คอมเมนต์มานะครับเนาะคอมเมนต์บอกกันมานะครับคอมเมนต์มาใส่ ขออนุญาตซูมนะครับเด้อ
กิ่งไงนี่เพิ่นเชื่อว่าเป็นปู่ พ่อปู่จำปานะครับ ส่วนกิ่งน้อยนี่เพิ่นบอกว่าเป็นแม่ย่าจำปาสังเกตเบิ้งผ่าด้วยครับ
นะครับท่านใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกมานะครับเนาะ
ทั้งนี้เพิ่นสิเป็นชุดของ แม่ย่านะครับเป็นชุดของผู้หญิงนะครับชุด
ครับ ท่านใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกมา
อ่าเป็นผ้า เจ็ดสีนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ซองอยู่ที่กระจกนะครับ
แต่ฟังนี่สังเกตเบิ้งสิเป็น
พิเศษกระจกอยู่ในศาลนะครับ
จีวรนะครับที่เป็นจีวรซึ่งเป็นเชื่อว่า
ของปูญา นานะครับจำปา
ฟังทั้งนี้เป็น
ในนี่ก็มีนะครับ
ปู่ จำปานะครับกิ่งนั่นนี่เป็นแม่ย่าจำปา
แป้งลิปสติกนะครับ
นะครับ กับตัวเลขก็
หลายแท่งนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเรารอรุ่นตัวเลขธูปนะครับ ซึ่ง
มีหวีมี
แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นก็มา
แป้งมีครีมมีอย่างนะครับ
มา ทาแป้งนะครับ มาทาแป้งน้ำกิ่งมูนี่แหละครับ กิ่งจำปานะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค
พี่น้องเป็นตัวใดแล้วนะครับ ท่านใดเห็นนะครับเห็นตัวใดคอมเมนต์บอกกันมานะครับ
หลายๆท่านหลายๆงวดนะครับแทบสิทุกงวดก็ว่าได้ที่เพิ่นมาขอเนี่ยเพิ่นก็ที่ได้หลายๆคนนะครับ แต่ก่อนตรงนี้บ่มีหยัง ตอนนี้ เป็นอุ้มนะครับ เป็นอุ้มอยู่ใน
แอดเห็นนะครับแอดเห็นคล้ายๆเป็นหาง
เป็นเป็นโพงนะครับเป็นคล้ายๆกับอยู่ในถ้ำนะครับแต่เป็นต้นไม้ปกคลุม
พี่น้องนะครับ ขออนุญาตชี้ให้ทุกท่านได้เบิ่งนะครับเด้อนะครับนี่ครับ
ส่วนข้างนอกบริเวณอ้อม ข้างนอกก็จะเป็นโล่งๆนะครับ เป็นโล่งๆเป็นป่าธรรมดาแต่ตรงนี้จะเป็นเป็นอุ้มนะครับ
เด้อพี่น้องครับเห็นบ่ครับ ตรงนี้เป็นห้าครับผม
เป็นอุ้ม
แอดเห็นเป็น
ปกคลุมนะครับ
นะครับแอดตัวนี้เห็นเป็นห้านี่เป็นหกนะครับ
เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้อีกหม่องหนึงนะครับเดี๋ยวสิให้
อันนี้เป็นห้าเป็นหกนะครับผม
เอฟ ซี เป็นช่องเบิ้งตัวเลข อ่าน้ำต้น
แล้วก็ตรงนี้ครับตรงกลางนี่ครับผมตรงกลางนี่เป็นเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับ
บางจุดนะครับที่เพิ่นเคยได้นะครับ แล้วก็ เบิ้ง
ตรงกลางนี่เป็นเจ็ดเป็นหนึ่งข้างบนนี่เป็นห้าเป็นหกเอานะครับพี่น้อง
เอ่อ เบิ้ง ในนี่แหละครับนี่
ท่าน ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ
แอ่งดินนี่ อันนี้แอ่งดินบ่แม่นเพิ่นเอาไว้ถ่าให้ผู้มากินเด้อครับเด้อน้ำอันนี้เป็นให้เป็นน้ำของ
นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับมี
เอ่อ พ่อปู่แม่ย่านะครับเดี๋ยวเขาสิเปิดเบิ้ง
งวดที่ผ่านมาแอดเห็นอยู่ตรงนี้นะครับงวดที่ผ่านมาแอดเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งหลายๆคนนะครับเพิ่นมาเพิ่นก็ได้โชคจาก โอ่งน้ำแห่งนี้นะครับ
เป็นหกห้าศูนย์นะครับ แล้วก็มีนะครับ เอฟ ซีนะครับทั้งบ้านเพิ่นเห็นสองสามนะครับ
นะ แอดสิซ่องให้เบิ้งนะครับ
ครับ มือนี้แอดเห็นนะครับเนาะแอดเห็นตามสายตาของแอดนะครับแอดเห็นเป็นนี่ครับผมเลี้ยงกันอยู่นี่ครับ นะครับเห็นคล้ายๆเป็นห้าและก็หกนะครับ
มันเป็นเงา เดี๋ยวสิหาหม่องบ่เงาให้เบิ้ง
เป็นห้าเป็นหกนะครับผม เป็นห้าเป็นหกเด้อนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับตรงไอ้
ชัด
ธูป
บ่นี่พี่น้องอ๋อ
ซี่อยู่นี่นะครับผมนี่ นี่ครับเป็นห้าเป็นหก
นี่อยู่ก้นอ่างนะครับ
นะครับเป็นห้าเป็นหก
เลขสี่ไม่ชัดแท้นี่
ตรงกลางนี่เป็น
อยู่ในองค์นี่
เป็นเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับผมนี่ครับเป็นเจ็ดเป็นหนึ่ง
หนึ่งกับสี่นี่อย่างชัดเลย
นี่ครับเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งบ่ครับพี่น้อง ครับเอาแอดจะตั้งกล้องไว้ให้กับทุกท่านเออ
หนึ่ง หนึ่งกับสี่นี่ชัดมากเลยนะครับตามที่แอดมินเห็นตอนนี้นะครับ
นะครับคุณฟ้าสางเห็น เจ็ดห้าเจ็ดนะ
เอฟ ซี แฟนช่องเห็นตัวใดกะเอาไปพิจารณาเด้ออยู่ในองค์
นะครับผม ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับเนาะบอกนะครับให้กับเอฟ
ในอ่าง นี่แอดมินเห็นหนึ่งสี่หนึ่งกับสี่นะครับเลขหนึ่งกับเลขสี่
ซี ท่านได้ รับชมรับทราบไปพร้อมๆกันนะครับนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวใดนะครับผม
ครับ เห็นตัวใดกะ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งนะครับ ส่วนแอดมินเห็นนี่หนึ่งสี่อ่า เอฟ ซี แฟนช่อง อาจจะเห็นต่างนะครับถ้าผู้มีโชคก็อาจจะเห็นตัวเลขที่เพิ่นให้ ได้ได้โชคได้หมานไปนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเลของค์ องค์น้ำของปู่ย่านะครับ ที่เขา เคยมานี่ก็สิส่องให้เบิ้งทุกเที่ยวแล้วครับ ครับเพิ่นก็เคยได้ตัวเลขจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปเบิ้งเลขธูปอีก
เห็นห้าหก
เที่ยนะครับหน้าสิใหม่ตัวที่สอง
แล้วก็ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผม
หน้าสิ ขึ้นมาแล้วนะครับหน้าสิออกมาแล้วเดี๋ยว ไปเบิ้งกันเลยครับ
ตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอา
โอ้ไม่เบิดแล้วครับพี่น้องได้เห็นสามตัวเลย
เอาเงินไม่ออก
เอา โอ้เลขคือเป็นยังซี่บาท
ครับผม
พี่น้อง
นี่ครับ แม่นเลขหาครับนี่
หนึ่ง
ห้า
ตัวที่สอง
หก
สาม
แล้วก็
ตัวที่สามแปดครับ
เจ็ด หนึ่งนะครับ
หนึ่งสามแปด ตัวแปดนี่สิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้หาเนี่ยเนาะนะครับพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องเด้อ ท่านใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับตอนนี้แอดซองอยู่ที่
หนึ่งสามแปดเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ
นะครับกระจกนะครับกระจกอยู่ในศาลนะครับ
หนึ่งสามแปดก็จะได้
แม่ย่าจำปานะครับ
แจ้งออกมาเป็นสองตัวสีใดตัวใดแน่นะครับเดี๋ยวแอดมินแจ้งให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับตัวเลขได้แล้วนะครับ หนึ่งสามแปด
บางคนเห็น
เลขแปดสิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับแปดตัวที่สามนี่บ่ค่อยชัดปานใด
คุณวันทองเห็นสองเจ็ด
แต่ว่าตัวแรกเนี่ยหนึ่งชัดเจนนะครับสามก็ชัดเจน
คุณวันทองเห็นสองเจ็ดคุณ ต้องสู้เห็นห้าเจ็ด
แปดตัวแปดนี่เป็นแปดแล้วครับแต่ว่าตัวเลขไม่ค่อยชัดปานใดนะครับ
คุณ เรื่องของวันพรุ่งนี้เห็นเจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่ง สามแปดนะครับเด้อเดี๋ยวแอดมินแจ้งให้เบิ่งครับผม
คุณฟ้าสางเห็นห้าเจ็ด
อ่ะครับทีนี้เขา จะมา ให้เบิ่งตามที่แอดมินเห็นนะครับ
ในกระจกครับแอดเห็นเป็น
เลขธูปที่เขาได้จุดขอปู่ย่าจำปาไว้นะครับ
เท่าไหร่
ได้ตามนี้นะครับ
สามศูนย์นะครับผม
ได้ตามนี้นะครับ
ห้าหกหกกับเก้าตัวเดียวกัน ห้าเก้า นี่
นี่นะครับเด้ออันนี้เป็นเลขธูปนะครับ ที่เขาจุดขอโชค ปู่ย่าจำปานะครับ ได้เลขหนึ่ง
นะพี่น้อง
เลขสามกับเลขแปด
คุณยาเอ้ยเห็นชัดแจ้งเด้
แอดมินก็ขออนุญาตจับคู่ให้อีกนะครับ
อ
เป็นหนึ่งสาม
พี่น้องคุณยินดีมาหา
หนึ่งแปด แล้วก็สามแปดนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแอดมินจับ
ห้าหกแล้วครับพี่น้องยืนยันเนาะ
ให้ได้ตามนี้นะครับเด้อ
ตามที่แอดเห็นนะครับห้าหกกับเจ็ดหนึ่ง นะครับตามที่แอดเห็นนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็
ครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อย
ก็ร้องนะครับตาม ครับที่ท่านเห็นนะครับท่านเห็นตัวใดก็
เอาไปนะครับ เป็นแนวทางนะครับทั้งช่องก็
คอยพิจารณาเบิ่งนะครับ
เป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอให้
ไปตามนี้นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ่งเลขธูปก่อนนะครับผม
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็น
เลขธูปนะครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจังใดก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องของเขาก็เป็น
นะครับ
เพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับส่วนตัวเลขที่ได้ก็เป็นแนวทางให้นะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาไปนะครับบ่ว่ากันนะครับ ตัวเลขบ่มีผู้ใดสิฮู้ว่า เลขสิออกตัวใดนะครับ แต่ถ้ามีบุญวาสนา ก็เลข มูนี่เลขเล่านี่นะครับ ที่เขาได้นำเสนอไปอาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับ
ขออนุญาตนั่งครับพี่น้องเลย
เอฟซีแฟนช่องก็ได้นะครับก็เอาไป
ขึ้นแขนนิดนึง
ลองพิจารณาเพิ่งนะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไป
นี่ครับผมเลขธูป
ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ
เลขธูปนะครับ
ครับก่อนที่เขาจะ จบคลิปนี้นะครับก็สิพาไปส่องตรงด้านหน้าซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็น
ตามนี้เลยครับพี่น้องนะครับ
อ่าเป็นเขาเนาะเป็น
ตามที่ แอดเห็นนะครับเนาะ
เป็นค้างพญานาคนะครับที่ต้น
ตามที่แอดเห็นนะครับผม
จำปาแห่งนี้นะครับ
นี่
ที่ปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่นะครับ นี่ครับคือคือหงอนคือ เพิ่นเอิ้นเขาวะเขาพญานาค
หนึ่งกันยาหกสี่ครับปู่ย่าจำปานะครับ
ครับ นี่ครับ อ่ะ
ตัวเลขอยู่ในกระจกนะครับตามที่แอดเห็นนะครับก็คือ
แล้วอีกจุดหนึ่งที่เพิ่นได้ตัวเลขประจำเนี่ยครับร่องรอยยังเหลืออยู่ที่เพิ่น
ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ได้
นะครับ
ทาแป้งนะครับแล้วก็เห็นตัวเลขนะครับ
แล้วก็ห้าเก้า แล้วก็เลขธูปนะครับเลขธูป
อยู่ด้านบนของหงอนพญานาคนี่แหละครับ
หนึ่งสามแปด
อ่า
จับแยกให้ก็มีหนึ่งสามหนึ่งแปดสามแปดนะครับ
บนเขาพญานาคนะครับ เอิ่นจังไดเนาะแอดมินก็เอิ่นบ่ถึกเนาะ
ส่วนสามศูนย์เห็นอยู่
นี่ครับที่เพิ่นเห็น
อยู่ไอ้ใต้แจกันนะครับผมหนึ่ง
ตัวเลขบ่อยที่สุด นะครับ
สามศูนย์เห็นอยู่ใน
แล้วก็ให้โชค
แจกันนะครับ
เป็นประจำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเห็นพี่น้องเบิ่งจักหน่อย
ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็
นะครับอยู่สูงจักหน่อยนะครับแอดมินยกกล้องไป
คุณ เรื่องของวันพรุ่งนี้เห็น
เกือบสิบ่ถึงเนาะครับ
แปดหนึ่งสามครับอยู่ในกระจกมาตรงกับเลขธูปนะครับ
อ่ะให้เบิ่งถ้า จังไดก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับได้จุดนี้นะครับจุดนี้
กับมาตรงกับเลขธูปด้วยนะครับผม
อาจจะเป็นจุดให้ตัวเลขให้โชคให้ลาภแอดมินไปบ่องใดก็เห็นแต่สามกับห้านะครับอยู่ตอนนี้
ครับ คุณเรื่อง ของวันพรุ่งนี้ เพิ่นเห็นในกระจกครับแปดหนึ่งสามกับเจ็ดหนึ่งสาม
ตอนนี้ก็เห็นสามกับหนึ่งอีกคือเก่าแล้วครับ
กับมาตรงกับเลขธูปนะครับเลขธูปก็เป็นแปดหนึ่ง
อ๋อ เอฟ ซีเห็นเป็นตัวใดพี่น้องเห็นเป็นตัวใดกับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
หนึ่งแปดหนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งสามแปด นี่ครับผมเนาะครับผมพี่โอ้ไม่
นี่ครับ
มาเนี่ยมานอนนะครับพี่น้องนะครับ ตัวเลขนะครับอยู่ที่ นะครับปู่ย่าจำปานะครับ ปู่แม่ย่าเพิ่นให้โชคอีกนะครับผม ขอให้ออกจ้านะครับผม
เอาพี่น้อง ยุงหลายหลายอยู่ในอุ้มนะครับนี่เด้อครับเด้อนี่เป็น
คุณ
รูป
เรื่อง
เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเขาเขาพญานาคเป็นหนวดเป็นเขาพญานาคเพิ่นวาจั่งซี่เนาะครับเนาะ
ของวันพรุ่งนี้นะครับ มันเนี่ยครับเพิ่นอาจจะมีเส้นนะครับเนาะ
อยู่ใต้ค้างพญานาคนะครับบ่แม่นอยู่ด้านบน
อาจจะมีเส้นเห็นนะครับตัวเลข
ก็เลยเอิ้นว่าเขาพญานาคนะครับ
ซึ่งเราเห็นกับตรงกับเลขธูปเด้อครับพี่น้อง
อยู่ที่
นะครับคุณเรื่องของเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับเพิ่นเห็นครับ
ต้นจำปาแห่งนี้ นะครับ ครับถ้า มักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับ
ตามครับที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับผม มีคนเห็นนะครับตัวเลขในกระจกมาตรงกับเลขธูปนะครับ
ชมทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลาง ตัวเลขต่างๆที่เห็นก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็มักถ้าชอบค่อยนำไปตัวเลขที่ถือสิผิดบ่ว่ากันนะครับ ครับก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการ
นะคุณเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับ
รับชมนะครับก็
ครับผมเดี๋ยวแอดจะจับนะครับภาพมุมกว้างๆให้กับทุกท่าน
ขอบคุณทุก ท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชมท่านที่เขามาติดตามรับชมไหมนะครับยังไม่ทันได้กดติดตามนะครับถ้ามักถ้าชอบเบิ่งคลิปแล้วนะครับ
ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับเด้อแล้วก็
ประวัตินะครับผมประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ ตรงนี้
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ
ปกตินะครับผม บางคนกับบ่ฮู้นะครับว่า ปู่แม่ย่า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากผ่านมาหลายสิบปีหรือว่าเป็นร้อยปีนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้พ้อกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เพิ่น สังเกตนะครับว่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ